เลิกเถอะครับ เขาทารุณกรรมประเทศชาติมามากพอแล้วฮะ
มาวันนี้ท่านนายก ไอ้พวกที่ ท่านบอกว่าไอ้ปองดงปองดองอะนะที่เสนอมานี่ เขาไม่ได้เห็นท่านอยู่ในสายตาเลยนะ ต่อให้ท่านไปขับรถขึ้นภูพานแล้วรถเบรกแตกท่านอยู่คนเดียวนี่เขาไม่ถามท่านด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าโอ๊ยเป็นคอสชประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยก็ประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับท่าน ไอ้ทุตัวบ้านตัวที่โกงบ้านกินเมืองน่ะมันไม่เห็น ไม่เห็นท่านอยู่ในสายตาหรอก
ถ้าเขา
มันมีแต่ตาบ ทรงนั่นแหละ
ถ้าเราเราพูดแต่เพียงว่าถ้าคนคนนั้นมีพฤตินิสัยสันดานเป็นทาสของคนโกงเนี่ย
ครับ
เขาได้เข้าไปตรงไหนเขาก็จะทำประโยชน์ให้คนโกง
อืม
อย่างน้อยที่สุดจะเป็นคนพูดโทรศัพท์หน้าร้านข้าวต้มหน่อยเฮ้ยอย่างนี้เว้ยอย่างนั้นเว้ยระวังนะเว้ยอย่างนี้นะเขาจะไปแล้วนะเว้ย
ใช่ อืม
แค่นั้นน่ะใช่ไหมฮะ
ครับ อ้าวในไหนที่ท่านท่านพูดเรื่องเบรกขอแทรกหน่อยหนึ่งครับก่อนเข้ารายการก็มีผู้ใหญ่บ้านโทรเข้ามา
อ้าว ครับ
ผู้ใหญ่ประทีป เป็นผู้ใหญ่อยู่บ้านดอนฮีอยู่ที่ยโสธรบ้านผมแหละยโสธรเรืองนกทา
ถ้าจังหวัดอื่นก็ยังไม่พูดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ท่านโทรเข้ามาจริงๆ
อ๋อครับ
ท่านบอกว่าอ้าวผู้ใหญ่มีอะไรเหรอ อ๋อมีปัญหาเลยจึงโทรมาเอาก็จริงๆนะ
ใช่
ผู้ใหญ่คนนี้ถ้าไม่มีปัญหาไม่เคยโทรเลย
อืม
บอกว่าเอาผู้ใหญ่อยู่ไหนตอนนี้ อยู่ อยู่ที่แถวแถวบ้านฉางแหละเอาระยองสิใช่อยู่ระยอง อ่ามันมีมีอะไรล่ะนี่จะเข้ารายการแล้วนะท่านบอกว่าสวเป็นอย่างนี้ ก็ผู้ใหญ่กับลูกชายก็เลยมาเช่าที่เขาข้างทางข้างทาง บริเวณใกล้ๆโรงพักบ้านฉางนั่นแหละใกล้กับโรงพักมองเห็นกันกับโรงพัก
อืม
มาเช่าที่เขาเป็นรายเป็น
ก็ริมถนนสุขุมวิท
แต่
อำเภอบ้านฉาง
ไอ้มันก็ไปแปรถนนแหละ
ครับครับ
มาก็พอเช่าเสร็จปุ๊บก็มาทำเพิง ทำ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 ร้านขายของอะนะ
อืม
ท่านบอกว่าลงทุนไปสามหมื่นบาท แล้วก็แบ่งให้คนอื่นเช่าด้วย ตัวท่านเองก็ขายแตงโมแตงโมกับขายผลไม้นี่แหละ
ครับ
ลงทุนไปสองหมื่นเฉพาะเฉพาะเที่ยวนี้นะแตงโมแตงโมที่บ้านนี่สองหมื่น
ครับ
อ่ะแล้วมันเป็นอะไรล่ะก็มันเกิดเหตุสิจึงโทรเรื่องอะไร เมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมามีนาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
เวลาประมาณหกนาฬิกา ก็มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมานะครับพระทะเบียนก็บอกเรียบร้อยแล้ว ทะเบียนระยองนะครับเก้าเจ็ดห้าสาม ขับมาไปรู้ท่าไหนครับวิ่งชนโคมเลยโคมร้านนะอาจารย์ธร
ชนร้าน
ชนร้านเลยพังพินาศย่อยยับเลย พังพินาศย่อยยับร้านไม่เท่าไหร่ครับ ก็ไปเจอ ลูกค้าสามีภรรยาซึ่งมาเช่าที่ผู้ใหญ่บ้านนะนะ
ครับ
คือผู้ใหญ่บ้านทำแผงยาวแล้วก็บางส่วนก็ให้คนอื่นเช่า ปรากฏว่า ลูกค้าซึ่งซึ่งเป็นมาเช่าร้านน่ะคือเจ้าของร้านอีกนั่นแหละ
หมายความว่าไปโดนอีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันอืม
อ่าก็ซึ่งเป็นร้านผู้ใหญ่นั่นแหละ
ครับ
ปรากฏว่าทาง ทั้งสามีภรรยาเนี่ยนะครับ ได้รับบาดเจ็บคนสายสามีนี่ขาหักสองท่อน
โอ้โห
ส่วนภรรยานี่กระดูกร้าว กระดูกร้าวกระดูกขาร้าว ตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลศิริกิติ์สัตหีบ อีกคนหนึ่งเป็นลูกค้าทีนี้จะมาซื้อไอ้
แตงโม
มาซื้อปิ้งกงปิ้งไก่
ครับ
ของไอ้ไอ้สองคนผัวเมียน่ะ มากับลูกด้วย คนนี้ปรากฏว่ากามหัก
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นลูกน้องของสจคลี่ด้วยสจคลี่ก็เป็นเป็นสจอยู่ระยองนั่นแหละ
คนไหนคนไหน คนกามหักอะไรเหรอ
ผู้หญิงใช่มากับลูกคนที่กามหัก ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
ครับ
อยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลระยอง
อืม
แล้วก็มีเด็กเล็กๆอีกคนหนึ่งแต่โชคดีเด็กคนนี้เจ็บไม่มากคนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ปัญหาที่อำนามาพูดก็คือว่าอย่างนี้ครับ ทางผู้ใหญ่ก็ไปหาร้อยเวร เพราะว่าที่โรงพักก็เหลือแต่รถเก๋งคันดังกล่าวนะนะที่ก่อเหตุนะ ปรากฏว่าไอ้คนขับหายไปแล้ว แล้ววันนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็ถามว่าเอ้าไอ้รถที่มาชนเนี่ยมันมีประกงประกันอะไรไหม เพราะว่าถ้ามีประกันมันก็จะไปเปิดค่าใช้จ่ายได้ใช่ไหมครับจากบริษัทประกันภัยนะ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ไปหาตำรวจ ตำรวจระยองพูดไม่ดีเลย บอกว่าเอ้าเดี๋ยวยังไม่มีเวลา ให้ออกโรงพยาบาลก่อนเข้าคุยกัน
สถานีตำรวจ
ตำรวจร้อยเวร
ระยองหรือว่าชื่ออื่น
บ้านฉาง
สน.บ้านฉางสิ
ตรงนี้ก็ฝากท่าน
อย่าอย่าเหมาระยอง
เอาบ้านฉางก็อยู่ระยองไงจังหวัดระยอง
เออเอาบ้านฉางเอาเป็นที่ไปคือบ้านฉาง
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้กำกับสภ.ระยองนะครับไม่ใช่โทษ
ฮะ
ถ้าผู้กำกับบ้านฉางนะครับ
บ้านฉาง ครับ
ช่วยดูคดี รถเก๋งชนร้านหน่อย ช่วยกรุณาหน่อยแล้วก็ร้อยเวรน่ะ พูดเป็นภาษามนุษย์หน่อย
เมื่อเวลาไปหาเขาพูดอุตุตุตุอุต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 ุเนี่ย
ไม่สนใจชาวบ้านเลย
พูดจาแบบนี้แย่เนาะ
แม้แต่วันนี้ไอ้ตัว ตัวตัวปัญหาตัวคนขับนะ แต่ก็โชคดีที่เขาไม่บาดเจ็บนะ หายตัวไปแล้ว ก็เลยถามว่าเรื่อยเห็นว่าโอ้ประชาชนผู้ใหญ่บ้านภาษาอะไรมาจากยโสธร
ไม่ใช่ เป็นที่น่าสงสัยว่าเจ้าของรถมันคือใคร
ก็นั่นแหละสิเป็นใคร
ก็ก็พูดชัดเจนไปเลยทำไมมาจอดไว้ที่โรงพักใช่ไหม
ไปตำรวจลากมา
ตำรวจก็ลากรถไปแต่คนขับไม่อยู่
ลากรถไปแต่วันณวันนี้เนี่ยนะทางผู้ใหญ่เขาบอกว่า เขาอยากขอเจรจาว่าค่าเสียหายเขานี่
มาเจรจากัน
มาเจรจากันธรรมดานะครับมาช่วยซ่อมให้เขา
อืม ถ้าถึงตรงนี้แล้วก็ไป
พอไปหาตำรวจตำรวจไม่คุยด้วย
ยังไม่ว่าง
บอกว่ายังไม่ว่าง
อืมเขามีงานใหญ่กว่า
เออแล้วเมื่อไหร่คุณจะว่างล่ะ คือถ้ามีตำรวจแบบนี้เนี่ย มันมัน มันทำให้ภาพลักษณ์ตำรวจเสียหาย
ไม่ไม่คุณสมบูรณ์ วันนั้นเขาอาจจะยังไม่ว่างจริงๆอาจจะมีพี่น้องคนเสื้อแดงถูกจับเราจังวิ่งเต้นกันอยู่ พี่น้องคนเสื้อแดง
เอาเอาอย่างนั้นแหละ
มีปัญหาอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ต้องช่วยประชาชนเหมือนกันเนี่ยแต่เสื้อเขาชัดกว่าไง
อ๋อ
อาจงั้นก็ได้ ระยอง
เออสีแดงนี่มันมันมัน
ระยอง
ไม่ยอม
อืม
<laughs> เอาละนะถ้า
<laughs> แต่ว่าเอาเธอคนตำบลเรายัง
ถ้าถ้างานนี้ถ้าถ้าตำรวจจะมีพฤติกรรมอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้ายังมีพฤติกรรมอย่างนี้อยู่เนี่ยผมก็จะประจานทุกวัน
อันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารับทราบมา
ครับ
แต่ว่าเรื่องจริงต่อไปอย่างไรนั้นต้องติดตาม ต้องติดตามว่า
วันนี้วันนี้ทราบแค่นี้
แค่นี้
ก็ฝากท่านผู้กำกับนะครับผู้กำกับจังหวัด
ครับ ว่า ว่าณวันนี้เนี่ยเหตุการณ์
สภเนี่ยบ้านฉางเนี่ย
เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะครับแล้วมันเหตุการณ์จริงอย่างไรเป็นหน้าที่ของท่านจะได้บอกกับสังคมเขาให้รู้ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วรถคันที่ลากมามันรถของใคร แล้วทำไมเจ้าของรถไม่อยู่
อ่า
แล้วก็เขาอาจจะไป รวบรวมสตังค์คุณ อาจจะไปวิ่งเต้น
ไม่รู้อย่างนั้นอย่างนั้นก็ต้องคุยกันใช่ไหมเราเป็นผู้ปกครองเราเป็นนายตำรวจ ถ้าจะบอกว่าเอาให้คนคนเจ็บคนไข้ไปโรงพยาบาลก่อนหายแล้วค่อยคุยกันก็พูดมาสิ
ไม่กลัว
ไม่ใช่ไปแล้วไม่นั่งไม่คุยด้วยเลยเดี๋ยวมันน่าเตะนะ
วันนั้นเขาไม่วาง
ตำรวจแบบนี้นะ
ไม่ไม่คุณตะวนจะไปไปยังไม่ได้เรายังไม่แน่ใจว่าวันนั้นตำรวจก็ติดภารกิจอะไร ใช่ไหมครับ
หรือว่าเขาอยู่คน
กินน้ำเผื่อแรง
หรือว่าเขาอยู่คนเดียวงานมันยุ่งมากเขาเลยอาจจะพะวักพะวงหรือเปล่า
เอ อ แล้วตำรวจแถวๆนั้นไม่ค่อยมีเรื่องก็เลย
ไม่ได้มีคนเดียวนี่
ทุกคนไม่ได้อยู่โรงพักกันก็มีมั้ง ไปจับไฮโล
อ่า
ตำรวจไปจับไฮโล
เออเป็นไปได้
เออ
ทหารจะไปไม่ไม่ได้บอกไม่กล่าว
ใช่ต้องไปดูก่อน
เออ
แล้วบังเอิญเนี่ยกำลังจับจับไฮโลนะจับถ้วยเลยนะ จับถ้วยเลยนะแล้วคุณไปแล้วคำแรกเขย่าพอดีเลยนะ
หรือ หรือว่าเป็นไปได้ไหมตอนนี้ตอนนี้ช่วงนี้เกิดความระแวง
แล้วใจเขามาได้ไง
<laughs> อ่า
ตำรวจต้องออกนอกพื้นที่เสมอ
ครับ
กลัวทหารจะมาแบบนั้นหรอก
ใช่ไงเพราะว่าแน่นอนนะชนบทต้องมีมีมีบ่อนแน่นอนแล้วบังเอิญวันนั้นเนี่ย
ขายยาบ้าด้วยป่ะ
เออคนที่ดูแลเรื่องนี้ก็เผอิญไปจับ จับถ้วยไฮโลอยู่
เออเนาะไปล่อซื้ออยู่
จับถ้วยไฮโลอยู่
<laughs> สนใจเรา
กับจับมือกำลังจะเขย่าทีเดียว
ฮะ
แล้วจะสละเวลามาได้ยังไง
อาจารย์ครับผมขอเสริมตรงนี้นิดนึงอาจารย์เรื่องของเจ้าหน้าที่ที่พูดไม่ค่อยเพราะไม่ค่อย
มันพูดไม่เพราะเลยไม่ใช่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยให้เกียรติกับคนที่ไป ไปติดต่อหรือไปสอบถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
อืม
มันก็เลยสอดคล้องกับข่าวนี้อาจารย์
อันนี้นี่แค่ว่าระดับระดับ ท้องถิ่น
ท้องถิ่น
นะ
ฮะ
ระดับสูงก็มี
ฮะ
มีเหรอ
ฮะ
นี่นี่เป็นเลขา
ระดับประเทศมีไหม
ครับนี่เป็นเลขาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ระพีสาคริกครับ
เอ้ยอดีต
อ๋ออาจารย์ระพี
ถ้าเป็น
ระพีสาคริก
รัฐมนตรีช่วยเกษตรมาก่อน
ครับ
ครับผมซึ่ง
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะเกษตรศาสตร์อ่ะ
ครับ
ฮะซึ่งเลขาของท่านเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นพยาบาลส่วนตัวชื่อคุณกรดหิรัญบูรณะเนี่ยนะครับ
ชำนาญเรื่องกล้วยไม้ ครับ
ก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องการไปขอวีซ่าที่สถานทูตเยอรมัน
อาจารย์ระพีไปเอง
นะครับ ไปเองและไปกับท่านเลขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็เคยไปหลายครั้งนะ
เพราะว่าท่านท่านโดนเชิญจากทางนู้นนะครับให้ไปร่วมงานเรื่องเกี่ยวกับกล้วยไม้ด้วยเรื่องอะไรด้วย
ครับ
อืม
นะครับซึ่งเวลาไปขอเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทางสถานทูตเนี่ยเขาบอกว่าใช้วาจาและก็สายตากิริยาที่ไม่สุภาพ
มันพูดว่าไงและไอ้หมอคนเนี้ย
นะครับ
เออเออ
<laughs> เหตุการณ์เนี่ยนะครับก็บอกว่าเหตุการณ์ที่สถานทูตเยอรมันเมื่อเช้านี้คือเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่เด็กคนไทยเป็นชายอายุประมาณสามสิบ
ไอ้นี่คนไทยด้วย
คนไทยครับ
อ๋อคน
เกิดในแผ่นดินไทย
ฮะ
คนไทย
ครับ
ฮะ
แต่เป็นเจ้าหน้าที่ทูต
เจ้าหน้าที่สถานทูต
ก็ต้องถือว่าเป็นคนเยอรมันสิ
เฮ้ย คนไทย
<laughs> คนไทยสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยฮะ
ก็น่าสิก็จะได้ว่าถ้าทำอะไรผิดถูกนี่เยอรมันต้องรับเต็มๆนะ
อืมครับ
เพราะถือว่าเป็นพนักงานเขา
ฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะอายุประมาณสามสิบซึ่งมาถึงก็ไล่ให้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยจากกรมที่เป็นผู้เตรียมเอกสารให้ออกไปจากห้องคงเหลืออาจารย์และผู้ร่วมเดินทางอีกคนหนึ่งก็คือผมในฐานะเลขาและพยาบาลส่วนตัวเพื่อสัมภาษณ์ในห้องหมายเลขสิบ
อืม อ๋อ
ก็ถ้าก็ในห้องหมายเลขสิบนั้นน่ะก็มีท่านอาจารย์ระพี
ครับ
มีพยานพยาบาลส่วนตัว
ฮะ
แล้วก็มีเลขาของท่านเท่านั้น
ฮะ
ครับ
กับไอ้เจ้าหน้าที่ที่
เจ้าหน้าที่คนนี้
ที่บอกเป็นคนไทยคนนี้
อายุประมาณสามสิบเนี่ยนะครับก็ถามว่า
พ่อแม่ชื่ออะไรเรายังไม่ทราบ
ฮะก็คำถามแรกนะครับก็คือถามว่าอายุเท่าไหร่
อ๋อ
ถามท่านอาจารย์
โสดถามท่านอาจารย์ถามว่าอายุเท่าไหร่โสดหรือสมรสและมีลูกกี่คน
อันนี้นะถามตามตามแบบฟอร์ม
ฮะ
อ่าก็ตามแบบฟอร์ม
<coughs> ตามแบบฟอร์ม
เมื่อท่านตอบแต่ละคำถามเสร็จก็เจอคำถามถัดมาว่าเนี่ยอายุขนาดเนี้ยแล้วจะไปทำไม
หาพ่อ
ใช้คำใช้คำถามนี้ถามกับอาจารย์
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นการ
ถามอาจารย์นะฮะ
เป็นการที่ไม่มีสัมมาคารวะเนี่ยนะ
ฮะ
เลวมาก
คือว่าจะไปทำอะไรเนี่ยถามเธอ
ถามแบบนี้
ฮะ
ตามฟอร์มตาม format ของมันแต่อายุขนาดนี้เนี่ยถามทำไม
ครับ
ไม่ท่าน ก็แค่ไม่รู้จักชื่ออาจารย์ละพีก็มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนแล้ว
ก็บ้าแล้ว
ฮะ
เอาละเมื่อไม่รู้จักก็ไม่จักเพราะไอ้เด็กสมัยใหม่
มันคงรู้มันคงพูดเป็นเฉพาะภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษเท่านั้นแหละดูท่าทางนะ
ฮะ
มันสมองไม่มีรอยหยัก
ถามว่าอายุขนาดนี้จะไปทำไม
อ่าครับมีใบตรวจร่างกายและประกันชีวิตหรือเปล่า
ครับ
ถามท่านอาจารย์แบบนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์ท่านได้นิ่งไปตั้งแต่คำถามนี้และผู้ติดตามซึ่งเป็นผมเองในฐานะเลขาจึงตอบให้ว่าท่านเป็นประธานสภามหาวิทยาลัยอาสมศิลป์และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษากรมวิชาการการเกษตรก็ได้รับการยิงคำถามกลับมาว่าแล้วทำไมไม่เอาใบรับรองมาไม่มีใบรับรองเงินเดือน ด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างหงุดหงิดผมจึงตอบให้ว่าขอโทษนะครับทั้งสองตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งที่มีรายได้ เจ้าหน้าที่คนเดิมก็เปลี่ยนไป เรื่องว่าทำไมไม่มีใบรับรองการตรวจร่างกาย ซึ่งทางสถานทูตบังคับให้ไปตรวจเฉพาะที่โรงพยาบาล บี เอ็น เอช และต้องตรวจกับแพทย์ที่เขาระบุเท่านั้น ผมก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเมื่อเช้าตื่นแต่เช้า และได้ไปแวะที่โรงพยาบาลดังกล่าวให้แล้ว แต่แพทย์ที่มีชื่อตามที่ระบุนั้น วันนี้ไม่เข้าเวรและสถานทูตให้คิวมายื่นเรื่องวันนี้ ส่วนเรื่องประกันชีวิตนั้น ท่านมีอยู่แล้ว รวมทั้งการประกันเดินทางจากบัตรวิสดอมที่อาจารย์ใช้อยู่ เขาก็แสดงสีหน้าไม่พอใจและบอกว่าไม่มีเอกสารตามนี้ก็ยื่นเรื่องให้ไม่ได้หรอก พร้อมกับผลักกองเอกสารนะครับที่พวกเราเตรียมไปเนี่ย
ยืนกลับ ผลักคืนมา
ออกมาผลักคืนมา ครับ
ไอ้นี่มันชื่ออะไร
ก็ในในในรายละเอียดข่าวก็ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งมา
ก็เจ้าหน้าที่ทูต
เจ้าหน้าที่อยู่ที่ห้องหมายเลขสิบเมื่อวานเนี้ยนะครับ
หมายเลขสิบคน
ครับ
ถ้าถ้า
ไทยอายุประมาณสามสิบ
ฮะ
เจ้าหน้าที่สถานทูตเยอรมันเป็นคนไทยแต่พ่อแม่เนี่ยเป็นไทยเราไม่รู้เป็นหรือเปล่าเราไม่รู้ใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
แต่พฤตินิสัยวันนี้มันไม่น่าจะเป็นคนไทย
แต่
แต่ที่ที่เราแค่ฟังแค่นี้นะ
ฮะ
อ่าแต่ถ้าสถานทูตเยอรมัน มันก็ต้องเกี่ยวกับคนไทยด้วยแหละครับเพราะสันดานคนไทยอยู่ที่นั่นด้วยเนี่ย
ฮะ
ใช่
ผมว่าต้องตามกันให้รู้เรื่อง
อืม
กระทรวงต่างประเทศเราก็ต้องคุยกับสถานทูตเยอรมันด้วย
ครับ
ฮะ
ว่าคนแบบนี้ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับ
ฮะ
ไม่รู้จักหัวผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้นะครับ
ครับ
และ
ต้องไปถ้าทำแล้วก็ประจานกันหน่อยอ่ะฮะ
และงานนี้นะทางทางทางโน้นนะครับเขาทำไวโอลินนี่
ครับ
เพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
และงานนี้เนี่ยหมายถึงว่าทางอาจารย์ระพีก็จะไปรับนั่นแหละ
อ๋อฮะฮะ
ไปรับไวโอลินเพื่อจะมาถวายในหลวงด้วย
ก็ครับครับอื
และปกติอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยไปเวลาเขาประกวดไอ้
ม
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับกล้วยมวยกล้วยไม้เนี่ยแม้แต่อเมริกาใต้ท่านก็ไปนะ
ครับ
ญี่ปุ่นจัดเมื่อล่าสุดท่านก็ไปแปะไป
ครับ
ไปร่วมเพราะทั้งโลกก็ถือว่าถ้าประกวดกล้วยไม้เมื่อไหร่ขาดอาจารย์ระพีนี่
อืม
งานมันจะไม่เป็นงานนะสิ
ครับ
ฮะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยท่านนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีครับ
และและเที่ยวนี้ที่ไปไม่ใช่ว่าเอาสตางค์ตัวเองไปนะ
ฮะ
ก็ เยอรมันเป็นคนจ่ายตังค์หมด เป็นเจ้าภาพเชิญมา
ฮะ
ไม่ถ้าถ้าว่า
ออกตั๋วเครื่องบินให้หมด
ถ้าว่าไอ้คนคนนี้ไม่ใช่คนไทยผมจะไม่ว่าเลยนะ
ก็ก็มันคนไทย ก็โง่ไม่โง่ขนาดว่าอาจารย์ระพีมันก็ไม่รู้แล้ว
นะ
ฮะ
ลูกใคร
ไม่รู้
เอาฮะ
ฮะ
ผมว่าใครที่
แต่วันนี้เพื่อเพื่ออันนี้นะเพราะว่า ทางท่านทูตจะต้องต้องดูแลลูกน้องท่านด้วย
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้จะจ้างอยู่เลย
ทูตทูตเยอรมัน
ก็ก็ทูตเยอรมันไง
ฮะ ซึ่งนอกจากนอกจากตรงปัญหาตรงนี้อาจารย์ครับในสถานทูตในหลายๆในหลายๆที่นะครับ
แต่ แต่ ครับ
ครับ
ที่มีคนไทยเข้าไปทำงานอยู่เนี่ย เวลาคุยกับคนที่ไปติดต่อคนไทยไปติดต่อจะขอวีซงวีซ่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เท่าที่ได้ยินจากเสียงที่เขาบอก